ไปทำงานค่ะ
ไปทำงานค่ะ
วัยเก๋าหัวใจแกร่ง
วัยเก๋าหัวใจแกร่ง
ชื่อฟ้านะคะ อายุ หกสิบห้า ปี เป็นพนักงานขายโครงการผู้สูงอายุประจำ บี ทู เอส สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ชื่อป๋อมค่ะ อายุ หกสิบสอง ปี อยู่แผนกอาหารสด มีซีฟู้ดในโครงการผู้สูงวัย
ค่ะชื่อเล่นชื่อปูนะคะ อายุ หกสิบ ปี ตำแหน่งพนักงานขายโครงการผู้สูงวัยค่ะ ที่ทำตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปนะคะ ของบริษัทนำเข้าส่งออก
เอ่อทำงานที่สนามบินค่ะ อยู่แผนกเอ็กซเรย์ผู้โดยสารขาออก
เดิมเป็นเลขามาก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ Early Retire ก็ไปเปิดร้านกับน้องไปขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูแลคุณแม่ จนคุณแม่จากเราไปก็ว่างและเหงา แล้วกลัวจะเป็นซึมเศร้าอะค่ะ ก็เลยต้องหาอะไรทำ ก็สมัครงานหลายที่ แต่ยังไม่มีใครรับเลย เพราะว่าเราอายุมากแล้ว ก็อยู่ในพนักงานขายแผนก Play and Learn หมวด Children จัดเรียงหนังสือบริการลูกค้า ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายลูกค้า ก็แนะนำโปรโมชั่น แนะนำสินค้าให้แก่ลูกค้า
ดูแลแผนกทำความสะอาดแพ็คอาหารให้บริการลูกค้าค่ะ
ให้การบริการทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แนะนำสถานที่ตั้งของสินค้า แนะนำโปรโมชั่น แล้วก็ผู้ช่วยแคชเชียร์ การออกใบกำกับภาษี ห่อของขวัญ แล้วก็ช่วยจัดเรียงสินค้าลงถุงให้กับคุณลูกค้า
การขายเนี่ยเป็นงานที่พี่ชอบ เพราะว่าพี่เป็นคนรักการอ่าน เป็นงานที่สนุกแล้วก็ท้าทายด้วย
ก็สนุก มีความท้าทาย มีผู้ทำงานน่ารัก
งานที่ทำมีความสนุกมาก เพราะว่าการที่เราได้ออกมาพบกับทีม ซึ่งเป็นทีมที่น่ารัก รวมทั้งผู้บังคับบัญชา ทุกคนให้การต้อนรับ มีกำลังใจในการทำงาน เห็นคุณค่าของของชีวิต แล้วก็ไม่เหงา กระปี้กระเป๋า มีความสุขในการทำงาน คือสำหรับพี่นะคะ ไม่มีช่องว่างของการต้องปรับตัวอะไรเลยค่ะ เราก็มีความสุขมากที่เราได้ออกมาพบเพื่อน ซึ่งแม้จะต่างวัยกับเรา
ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้ว มีความท้าทาย มันมีเวลาจำกัดให้เราต้องต้องรีบต้องทำให้เร็ว
ท้าทายก็คือเราได้ทำความรู้จักกับสินค้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกม หนังสือเด็ก แล้วก็หนังสือการ์ตูน พอดีน้องชายทราบข่าวจากเว็บหางาน ก็เลยลองสมัครดู
รุ่นน้องอะค่ะ ที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วน้องสาวเขาทำอยู่เขาบอกว่ามีโครงการผู้สูงอายุแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อมา
ทราบข่าวจากลูกสาวค่ะ ลูกสาวเป็นคนหาข้อมูลมาให้
ก็ที่เลือกเพราะว่าอยู่บ้านก็เหงา เราอยากจะมีรายได้ของตัวเอง แล้วเราก็ยังมีศักยภาพในการทำงาน
สุขภาพเรายังดีอยู่ แล้วก็แข็งแรงก็เลยมองหางานเพื่อมีรายได้ แล้วก็ดูแลครอบครัว
และสาเหตุที่เลือกเนี่ยเพราะว่า บี ที เอส เนี่ยเป็นองค์กรที่ดี และอีกอย่างหนึ่งคือตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนที่รักการอ่านอยู่แล้ว การได้มาทำงานร่างกายก็ได้รับการกระตุ้นให้เกิดพลังงานกระปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงขึ้น ก็คือมีทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจที่ดี
เป็นโครงการที่ดูแลสังคมให้โอกาสแก่ผู้สูงอายุให้มีงานทำได้คิดว่าตัวเองมีคุณค่ามีศักยภาพในการทำงาน
ดูจากข่าวผู้สูงอายุหางานยาก โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุมีรายได้ ได้ทำงาน มีสุขภาพที่ดี มีความสุขกับชีวิตวัยเกษียณมากขึ้น
จริงๆแล้วคือเกินความคาดหมาย การได้มาทำงานกับเพื่อนร่วมงานเหมือนพี่ได้มาเจอครอบครัว ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้น มันก็มีความสุขมีความหมายในชีวิตไม่เหงาอีกต่อไป
สำหรับโครงการนี้นะพี่มองว่ามันก็เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยก็ได้ให้โอกาสเนี่ยผู้ที่สูงวัยหรือว่าคนที่เกษียณอายุแล้วเนี่ยเข้ามาทำงานกับเรา ซึ่งพี่เองนะก็มองว่าคนที่เกษียณอายุแล้วนะครับอย่างช่วงอายุสัก หกสิบถึงหกสิบห้า ปีเนี่ยเขายังมีความแข็งแรง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเขามีการสะสมประสบการณ์ในการทำงานมาอย่างยาวนาน อย่างสาขาพี่เนี่ยก็มีผู้สูงวัยอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เราได้รับเข้ามาทำงานก็ดีมากๆนะครับที่เขาสามารถช่วยงานได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ
ผู้สูงวัยขอเชิญชวนเลยนะคะให้มาสมัครเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่สนับสนุนให้ผู้สูงอายุมีทั้งรายได้มีทั้งความรู้เพิ่มเติมมีความสุขกับการทำงาน
ขอเชิญชวนผู้สูงอายุที่ยังมีไฟมาร่วมโครงการนี้
อยากเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆผู้มากประสบการณ์ ผู้สูงวัยทุกท่าน โครงการผู้สูงวัยตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญ รวมทั้งให้คุณค่ากับพวกเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาร่วมโครงการกับทางเรา รอคอยอยู่ค่ะ
อย่าให้อายุ
มาตัดสิน
ความเก๋าในตัวคุณ